สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เหมือนเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนวันจันทร์นะครับ Monday Night ก็ยังพอมีลีกใหญ่นะทั้งกันโชซิเลียนะครับแล้วก็มีพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ไล่เรียงกันในค่ำคืน Monday Night แล้วกันนะครับทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับยังไงผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะช่องนี้กับกูรูฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า แล้วก็ พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับก็บรรยายเกมฟุตบอลบุนเดสลีกาให้ได้ติดตามกันทุกสัปดาห์อยู่แล้วหน้าจอ พี พี ที วี นะครับรวมไปถึง ทีมงานของบอลวันนี้แล้วกันนะครับ กับคลิปวิเคราะห์จานฟุตบอลนะครับโดยกูรูฟุตบอลชื่อดังนะครับสถิติข้อมูลความเคลื่อนไหวตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามทุกอย่างนะครับพร้อมสำหรับเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับเพื่อที่จะตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลแล้วกันนะครับก็สามารถที่เข้าร่วมกลุ่มพวกเราได้นะครับ กับทีมงานบอลวันนี้ผ่านทาง ไลน์แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ไลน์แอดนะครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ กันโชเซียหนึ่งคู่ในค่ำคืนวันจันทร์ครับเจนัว ไม่กลัวใครไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้เจอกับเวเนเซียครับเวเนเซียก็ไม่ดีนะครับ เล่นที่บ้านของเจนัวนะครับซึ่ง เจ้าถิ่นเจนัวเองก็สามวันดีสี่วันไข้อะสลับแพ้ชนะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเวเนเซียหนักเลยครับส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้นะครับกับเสมอไม่ค่อยมีเกมชนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจนัวของพาทริกเวล่าห้านัดหลังสุดเนี่ย ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรมันคือเหมือนว่าเจนัวควรจะยกระดับขึ้นมาได้มากกว่านี้ในในมุมของพาทริกเวล่าที่จะต้องทำงานแล้วก็ ฤดูกาลนี้อาจจะต้องประคองไปแล้วก็ฤดูกาลหน้าก็คือมองไปถึงการการไปทั่วยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเจ็บยังมีเยอะอยู่นะครับลุสลันอ่ามารินอสกี้มิลานบาเดลโอ้โหมอร์เทนทอสบี้พวกนี้ตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับในแผงมิดฟิลด์ก็จะแก้ไขเป็นพาทิซิโอมาชินี อ่าเล่นกับมอร์เทนเฟนดุปแต่ข้างหลังโอเคนะอารอนมาตินพวกนี้ครับพวกคนนี้เดวินเชอร์ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็คู่หน้าโอเคครับอันเดปินามอนติกับคาเลบเอคูบานะครับขณะที่เวเนเซียคุณภาพผู้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่และตัวเจ็บเยอะนะครับฟิลิปสแตนโควิชประตูมือหนึ่งแนวรับนี่เจ็บเพียบเลยครับสโวโบดา ซากราโดนะครับมารินสเวอร์โกนะครับเจ็บเพียบเลยแล้วก็คู่กลางหลักๆกับอาเฟดดันแคนกับโดเมนเชนิกอยก็เจ็บเชนิกอยเป็นสำรองแต่ว่า ก็เจ็บไปแล้วนะครับตัวตัวไม่ค่อยเหลือ สักเท่าไหร่ครับมีปัญหาในทีมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็จะมีทางด้านของคาบิเกลียนะครับเล่นกลางนะคู่กับทางด้านของกิเก้เปเลสซึ่งก็ไม่ใช่ตัวระดับท็อปเลยนะครับตัวลุกมีจารุก้าบูซิโอนะครับมีเกตาโนโอลิสตานิโอแล้วก็ดานิดานิเอลฟิล่า ไม่รอดละครับดูแล้วบุกมาเยือนนะเจนัวดีกว่าครับไม่ชนะก็ถือว่าต้องทุบกระโหลกตัวเองสำหรับเจนัวครับเจนัวดูดีกว่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียได้ในคู่นี้นะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเป็นหนึ่งคู่กลางๆแล้วกันนะครับกิวิเซนเต้อันดับสิบสี่กับฟลามิเกาอันดับสิบนะครับ กิวิเซนเต้แพ้มาสามนัดรวดละนะครับจริงๆก่อนหน้านั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็เลยอันดับตกลงมาส่วนฟลามิเกาเนี่ยอย่างน้อยยังมีแต้มเก็บแต้มได้ชนะสลับเสมออะไรเงี้ยนะครับแพ้ก็จะแพ้ทีมใหญ่หน่อยนะครับก็ถือว่าเคี่ยวพอสมควรกิวิเซนเต้มีคันยะฟูจิโมโตะนะครับเป็น playmaker นะ ตัวรุกข้างบนมีฟิลิกกอเรอาคาร์ลอสเอดูโดแล้วก็ทิชานิตูเร่นะครับเป็นเป็นสามประสานแดนหน้าตูเร่กับกอเรอาเล่นปีกแล้วก็เอดูโดเล่นหน้าเป้านะครับ ส่วนฟลามิเกาเนี่ยนะครับจะขาดประตูมือหนึ่งครับอีวานโชโลบินครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เอเนียมิฮัชแนวรับติดโทษแบนนะครับก็จะแก้ไขพอจะมีก็จะเป็นทางด้านของ ชอลีชอริโยนะครับกุสโวซาแล้วก็ออสการ์อารันดานะครับเป็นสามประสานเกมรุกแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของวาคัฟเช็คนะครับก็ผมว่าใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันกิวิเซนเต้สะดุดมาหลายเกมแล้วผมว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านไม่ได้เป็นรองในแง่ของคุณภาพผู้เล่นแล้วกันนะครับอันดับอาจจะแย่กว่าแต่ว่างัดกันได้อยู่ครับผมว่ากิวิเซนเต้ไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นเจ้าบ้านกิวิเซนเต้ครับคลิปนี้ฝากไว้สองคู่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ